โอเค สองร้อยสี่สิบบาทครับผม ตอนนี้ตังค์เราบวกไปที่พันสองแล้วนะครับ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้พบกับน้อนหนอนกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Lucky Neko นะครับผม อย่างแรกเลยมาปรับเบ็ดกันก่อนครับ แล้วก็ซื้อ free spin วันนี้นะครับ ผมมีตังค์อยู่ประมาณ สามร้อย สี่ร้อย นะครับผม ซื้อ free spin มาดูกันนะครับ ว่าเราจะได้กลับไปเท่าไหร่ อาจจะคุ้มก็ได้ครับ ลุ้นกันเลยครับผม สิบ ครั้งนะครับ free spin มาแล้วครับ คูณสองกลายเป็นสี่ครับผม คูณหกกลายเป็นสิบสองครับผม โอ้โห มาถึงคูณสิบสองแล้วนะครับ เยี่ยมครับผม คูณสิบแปด แบบนี้เลยครับ คูณยี่สิบ คูณห้า ร้อยยี่สิบบาทครับผม big win big win ร้อยยี่สิบบาทแลกมาแล้วครับผม เราเสียไป สามร้อย กว่าบาทนะครับ ตอนนี้เราได้กลับมา หนึ่งร้อยห้าสิบหก บาทแล้วครับผม สองร้อยสิบหก บาทแล้วครับ สองร้อยสามสิบแปดครับผม big win อีกแล้วนะครับผม โห รอบนี้ big win ได้เท่าไหร่ หนึ่งร้อยสอง บาทครับผม ยังเหลืออีกสามครั้งครับ free spin คูณถึงยี่สิบสี่แล้วครับผม แบบนี้เลยครับ คูณสี่ ร้อยสี่ บาทครับผม มีไหมครับผม โห big win ร้อยสี่ บาท โห ไม่เป็นไรครับ ซื้อ free spin กันต่อดีกว่าครับผม ถือว่าเราเสียไปนะครับผม เรารอบที่แล้วเราจ่ายไป สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เราได้กลับมาไม่ถึง สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับผม เดี๋ยวหมุนอีกสักแป๊บครับ ผมไปซื้อ free spin อีกรอบครับผม นี่ เรามาปรับ bet กันก่อน สักสามหรือสี่ สี่ไปเลย เท่าไหร่สี่ สามร้อย โอเค จัดไป เหลือสี่สิบแปดบาทนะครับผม หมดนี้คือน้อนหนอนหมดเลยนะครับ สิบครั้งครับ free spin เหมือนเดิมครับผม รอบนี้เราจะได้เท่าไหร่เราไปดูกันเลยครับผมลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ คูณสอง สามจุดยี่สิบบาทครับผม คูณสี่ แปดบาทครับผม คูณหกแล้วครับผม คูณสิบแล้วครับ คูณสิบสองไปแล้วครับผม แบบนี้เลยครับ เอ้ย ต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้ แล้วบวกมา สี่ร้อยห้าสิบสาม แล้วนะครับผม โอ้โห สุดยอดจริงๆตามนี้นะครับผม สี่ร้อยสี่สิบสอง บาทครับผม super mega win โอ้โห มาอีกครับผม สี่สิบสาม บาทครับ อีกตาหนึ่งครับ มาหน่อย โอ้โห ไม่มาครับ ไม่เป็นไรครับ รอบนี้เราได้กำไรแล้วครับ ได้ไปเท่าไหร่รอบนี้ สี่ร้อยเก้าสิบหก บาทจุดแปดสิบสตางค์นะครับผม โอ้โห ผมน่าจะซื้ออีกนะครับ free spin เราจะถึงพันไหมครับ เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยครับผม โอ้โห สุดยอดครับผม สามสิบสอง บาทครับ ก่อนจะซื้อ free spin เรามาหมุนเล่นๆก่อนนะครับผม หมุนเล่นๆไม่ได้แบบนี้นี่ไม่เอานะครับ โอเค สามบาทยี่สิบสตางค์ครับผม เงียบไปเลยนะครับผม สี่บาทครับผม ไม่ไหวแล้วครับ ซื้อ free spin ดีกว่าผมว่า ซื้อ free spin ยังไงก็ได้ชัวร์นะครับผม เชื่อน้อนนอน แล้วทุกคนจะรุ่งครับผม โอ้โห สิบครั้งครับ free spin จากที่ปกติเราซื้อ free spin เงินเราจะเหลือประมาณ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ แต่ตอนนี้เงินเราเหลือ สองร้อย แล้วนะครับผม เจ็ดบาทยี่สิบ คูณหกไปครับ ไปอีก โอ้โห สามสี่บาทจุดแปดสิบสตางค์ครับผม คูณสิบมาแล้วครับ
Wow.
คูณสิบสี่ครับผม คูณสิบหกครับ ขอแตกบ้างครับ น้อนหนอนต้องการแตกบ้างครับ ไม่ใช่ต้องการแตกคูณครับผม โหรอบนี้ครับ ทุกคนไม่เอานะห้าสิบสองครับผม มาอีก โอเค โอ้แบบนี้แหละที่น้อนหนอนต้องการ หมดแล้วครับผมอันนี้ เราซื้อ free spin ไปสามร้อยได้มาสามร้อยหกสิบนะครับผม ก็ถือว่าได้มาหกสิบนะครับ mega win นะครับผม สามร้อยยี่สิบห้าบาทครับผม นะครับ ได้ลิงก์มีนะครับ สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับผม ครั้งนี้ได้ไปเท่าไหร่ สามร้อยหกสิบบาทนะครับผม ก็ซื้อไปต่อครับผม เสียเวลานานๆวันนี้ได้ตังค์กินขนม ง่ายๆนะครับ ซื้อ free spin นิดนึง คูณหกมา คูณสิบสองมาแล้วครับผม โอเค ยี่สิบแปดแล้วครับผม เก้าบาทครับผม สองบาทครับผม คูณสิบสี่แล้วครับ ได้ไปสี่สิบนะครับผม รอบเมื่อกี้ โอเค สิบสี่บาทครับผม เหลือห้า free spin นะครับ คูณสิบหกแล้วครับผม สี่สิบเอ็ดบาทครับผม มาอีก คูณสิบแปดครับผม สามสิบหกบาท คูณยี่สิบแล้วนะครับผม สามสิบสองบาทครับผม โอ้โห ร้อยเก้าสิบสองครับผม ร้อยสิบสองครับผม โอ้โห รอบนี้สุดยอดไปเลยครับ รอบนี้น้องหนอนต้องการแบบนี้เลยครับ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดบาทนะครับผม วันนี้เงินเราบวกมาเจ็ดร้อยจะแปดร้อยแล้วนะครับ โอ้โห บวกแปดร้อยแล้วนะครับ นอนนอนหนูหนู โอ้โห น้องหนอนแนะนำเลยครับ ซื้อ free spin นะครับผม หาเงินกินข้าวได้ง่ายๆเลยนะครับผม โอ้โห แปดร้อยสิบหกบาทแล้วนะครับผม ซื้อ free spin อีกสักรอบ เผื่อดวงเราจะดีนะครับผม เผื่ออาจจะถึงพันก็ได้นะครับผม โอ้โห รอบแรกมาก็สามสิบหกบาทแล้วนะครับ สี่จุดแปด สตางค์ครับผม คูณหกนะครับ คูณแปดครับผม สามบาทยี่สิบสตางค์ครับผม สามสองบาทครับผม คูณแปด สามสิบห้าบาทนะครับรอบเมื่อกี้ สิบสี่บาทครับผม คูณสิบ คูณสิบสองแล้วนะครับผม โอ้โห สองร้อยยี่สิบสี่บาทแล้วนะครับผม Big win มาอีกแล้วนะครับ super mega win นะครับผม สองร้อยยี่สิบสี่บาท โอ้โหเหลือสามครั้งครับ free spin คูณสิบหกอีก ยี่สิบห้าบาทครับผม ยี่สิบห้าบาทเหมือนเดิมครับผม ห้าสิบเอ็ดบาทครับผมทั้งหมด คูณสิบแปด แปดสิบหกครับผม Big win แปดสิบหกบาทครับผม เหลืออีกครั้งหนึ่งครับ free spin ครั้งนี้เราจะได้ถึงห้าร้อยหรือเปล่า โอเค สองร้อยสี่สิบบาทครับผม ตอนนี้ตังค์เราบวกไปที่พันสองแล้วนะครับน้องๆหนูๆนะครับ
Oh my God!
ดูไว้นะครับน้องๆหนูๆ โอ้โห วันนี้น้องหนอนพามาบวก จากสามร้อยขึ้นมาพันสอง อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของน้อนหนอนด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้น้อนหนอนต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ
Are you mad? Because you are sorry.